บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาวดลพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยนะสันนิปริตาโหนติ ภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัญจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยนะสันนิปริตาโหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปจเจกคาถาภาเสยยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภละวา ปุริโสสัมมาจิตังวาพาหัง ปัสสารยะปัสสาเรตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิกสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตันตระภิกขโวธรรมาทหังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมะกังสุเทระสารเทวะ เนตานิคะเหตวะอินทยานิรคันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวากีลังเกตวาปาลิคัง อินทขีลังโอหัญจมะเมชา เตจะรันติสุทาวิมราจโคมันตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรตังคณาเสนเตมิสันติ อปายภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายาวะ เทวตาสันนิปริตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมายาวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เตริสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรตะภาลิสามิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ทัสสิตา เยสิตา คิริกัปปรัง ปะหิตันตา สมาหิตา ปุถุสิหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะนะมะสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลา ภิญโญปัจจเตยตวาวเนกปิรวัทเว ตโตอมัญญถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชนะทาภิกขโว เตจะตัปปมะกะรุตุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสนาทัสนัง อเปกิสัตมะทะขุงสาสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตตสงอเปเกนันตมัทะขุงติสาสภาพลาอหุง ตจะสพังอภิญญาววัคคิตวานาจักขุมา ตะโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะทะภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิริอนุปุปโส สตสสสาวะขาภูมากปิรวัทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทิหัสเสโนโมทัมมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมเมติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายขาดนาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทิหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง สาตาคิราติสาสายขาดนาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทิหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง อิเจเตสุราสสหัสสายขาดนาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทิหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทิหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนัง พิญโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปคัสสัมเมติงวนัง ปุริมัทปุริมัจจทิสังราชาตระโทปสาสติ คันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหวนธนมามหาภลา อิทิมันโตชิริมันโตวันนวันโตหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหวนธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง ปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหวนธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเปโรตัปปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหวทนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตทหัสเสโน โมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมเมติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเปโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอัฏฐังสุวเนกเปรวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเทนทุวิเทนทุวิภูจะวิภูโทสหะ จันทโนกัมมะเสโถจะเกณโนคัมทุนิคัมทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโรจะมาตาลิติตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะติมปโรสุริยวชสาเอเตจัญเยจะราชโนคันธปาสหราชุภิ โมทมานาอภิกมุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อาตกูนภาษานาคาเวสาลาสหตชกา กัมพารสัตระอากุปยคาสหยาติภิ ยามนาทัตตรัฏฐาจะอากุนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสาสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายาสา เตวนมัชปัตตาจิตราสุปนาอิเตสมามังอภยันตทานาคราชานามาจิสุปนโตขิมามะกสิพุทโธ สารหาหิวาสิปยันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธัง ชิตวชิรหันเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสวัสเสติทิมันโตหัสสิโนกาลกัญจามาพิสมาอสุราธนาเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหารทุนาโมจิสหสตัญจะภริปุตานังสัพเพวิโรจนามกาสนหิตวะพลิงเสนังระหุพันธมปะขมุงสัมมโยธานิพันเตภิกขุนังสัมมิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวิจะเตโชวายุรถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสหกายาสัพเพอนัตตวานิโนอิทิมันโตจริมันโตวันวันโตระหัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสุจะเทวาสาลิจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวะอาคูมันทลาวหากา วาสุนังวาสโวเสโถสโกปะกาปุรินทโท ทัสเสเตสหกายาสพเพอนัตตวานิโน อิทิมันโตจริมันโตวันวันโตระหัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนัง อัตกูสัพโพเทวาชลมะขีสิขาริวะ อริตกาจโรชาจะอุมามุภานิพาสิโน วรุณาสะตัมมาจะอจุตาจะอนิชกา สุรยจุระอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตสหกายาสพเพอนัตตวานิโน อิทิมันโตจริมันโตวันนวันโตระหัสสิโนมุตตมนาอภิกามุ ภิกขุนังสัมมิติวนัง สมานา มหาสมนามนุสสามนุสุตตมา หิตาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอาตกูหรโยเทวาเรจะโลหิตวาสิโนปรกามหาปรกาอากูเทวาหัสสิโน ทัสเสเตสหกายาสพเพอนัตตวานิโน อิทิมันโตชริมันโตวันนวันโตระหัสสิโนวัฏมนาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง สุกากรุมหาระนุอาคูเวคานัสสาสหะ โอทาตะคายหาปะโมขะอาโกเทววิจักขนา สัทธมตหารคชามิสกาใจหัสสิโน ธนยังอาคาปชนโนโยทิสาภิวัสติ ทัสเสเตสหกายาสพเพอนัตตวานิโน อิทิมันโตชริมันโตวันนวันโตระหัสสิโนวัฏมนาอภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนัง เขมิยารุสิตายามากันทกาตหัสสิโน สัมพิตกาลมะเสฏฐาจุตินามาจสวา นิมมานรติโนอาโคตโคปรานิมิตา ทัสเสเตสหากายาสพเพอนัตตวันนิโน อิทิมันโตทิริมันโตวันนวันโตเดหัสเสโนโมทัมมนาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเตเทวานิกายาสัพเพอนัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยหริสาสหะปวุตชาติมังขีลังโอคตินนะนมาสวังทะเกโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมาโตจะปุตายทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะสุภคสมิติงวนัง สาสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติ อุปปันโนชริมันโตพิสมกายโยยสัสสิโส ทัสเสสะอิสระอาคูปเจกวัสวัติโน เตสัญจะมะโตอากาหะริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินเกนเตสเตเสเวสพรหมเก มารเสนาภิกามิปัญจกนัสสะมันทิยัง เอถะคณถะปนถะละเคนะพัทธมัทุโว สมันตาวัปริวาเรถะมาโวพุจิตะโกจินัง อิติตถะมหาเสนุกนหาเสนังอเปสยิปานินาตลามหันจะสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตทัสสุปปัจจุทาวติสังคุโตอสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะเกตวานาจักขุมา ตโตอมริสถาสาวเกสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวะพุทธศาสาสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยเตตายะสัสเสโน โมตันติสาภูตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิ ปสีเทปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทีนาที ชยชย กะคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนะ มารุราช พลนรชี ชยชยคัมภีรโสภีนาเคทะนาคีปิศาจภูตกาลี ชยชยทุนิมิตราโลคี ชยชยสิงคีสุธาธานมุขชา ชยชยวรุณมุขสัตระ ชยชยจัมปาทินาคะกุลคันถุ ชยชยกัญชกลนตุรง สุกรภุชงสีหพยคทีปา ชยชยวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชยา ชยชยธรณีสาตินสทา ชยชยมังกราช รัตยาภวเค ชยชยวรุณยักเข ชยชยรักเส สุรภุชเตชา ชยชย พรหมเมทคณา ชยชย ธาราธิราชสาชัย ชยชย ปฐวิงสัพพัง ชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชย มเหสุโรหะโรหะเรนเทวา ชยชย พรหมาสุรักโข ชยชย นาโควิรุหโกวิรูปักโข จันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโร วารุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมโรทตะทัตโก อัฏฐารสะมหา เทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยะระโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายัง มารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะ จะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะ จะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถา เทคะเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะ จะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิจาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิจาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโกสยังโพธิมัตเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปลังเกสิเสปัทวิโปกเรอภิเสเกสัมภพุทธานังคัปโตปโมทติ สุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุติตังสุขโน สุโมโหโตจยุติถังพระมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเถปทักขิเน เออัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหนตุสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเย เทวาสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาลิปวัสสันตุ วัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิเวเรตุ จะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขัง อรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตันตระโข ภควาภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภันเต ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสะธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิกติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิคเต เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมานิตาติ อิทัมมะโวจะ ภควา อัตตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานะวาคะมยะนะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตังปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง อหะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังคูปังตังวิธานุปโรหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเจวะกิญจะมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาตาปิงอหุรันตมตาทิตัง ตเมปันเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังเอวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิ กะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพโตเยเทวาสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสัตถโหนตุ สุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายติกาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอริยุปัจจายะสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนะขันตาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุเกตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามิตินางสามิชันตุโอ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิภิอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทะเนนะภวันตุโพชิตา โสทิงกโรเตถะวิหารมันทะเล เถราชมัชชานวกาจภิกขโว จารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเนสานิคมาจิสรา สปานภูตาสุกตาภวันตุเต ชลาพุชชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโอปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ทัตุจิรังสตังธโมธรรมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนะโหตุสัพเพปิปริโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาลิเทโวสปวะปวัสตุ Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ Sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายมนต์พระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและในวัยประเสริฐ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าในวิในวิญญาณประเสริฐ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ